คุณธนชัยฮะเนื่องจากว่ามีท่านผู้ชมหลายท่าน
ครับผม อืม
ต้องบอกว่าจำนวนมากทีเดียวนะฮะที่ได้สอบสอบถาม ข้อมูลความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทุนของ STOWER ในประเทศฟิลิปปินส์
ใช่ครับครับ
นะรวมถึงส่วนอื่นๆเข้ามาเราจึงถือโอกาสนัดหมายคุณธีรชัยมาพูดคุยกันในวันนี้นะฮะแล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราจะไปกันที่คุณธีรชัยลีนะบรรจงนะฮะจากทาง Sky Tower หรือว่า STOWER ขณะนี้อยู่ในระบบ video conference แล้วนะครับสวัสดีครับคุณธีรชัยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณบูรพาคุณธนชัยครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
คุณธีรชัยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเริ่มต้นเช่นนี้ก่อนละกันรบกวนสรุปภาพการลงทุนในฟิลิปปินส์ก่อนฮะขณะนี้ดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วก็แผนในระยะถัดไปจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าหากว่ามี นะฮะ
ครับ ก็ที่ฟิลิปปินส์อย่างที่เราทราบนะครับ บริษัทก็ได้ไปตั้งบริษัทย่อยที่ประเทศที่ฟิลิปปินส์นะครับ ก็มีมี operation อยู่ที่นู่นนะครับ มี มีทีมงานนะครับ มีผู้บริหารอยู่ แล้วเราก็ได้ license ซึ่งเป็นทางการมา จริงๆ เมื่อสักสองปีก่อนเราไปขึ้นทะเบียนไว้ในนามของ ชื่อบริษัทเดิมเอื้อวิทยานะครับ พอเราตั้งชื่อบริษัท Sky Tower Infra ที่ฟิลิปปินส์เราก็ได้ใบอนุญาต ซึ่งเป็นใบอนุญาตเป็นทางการของทางหน่วยงานกำกับดูแลของเขานะครับ ก็เป็น Department of ไอ ซี ที หลังจากที่เราได้มาเราก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจเป็นเจ้าของ สถานีเสาโทรคมนาคมนะครับแล้วก็สามารถ
อืม
operate ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับโครงสร้างพื้นฐานด้านเสา telecom ได้นะครับ หลังจากที่เราได้มาเราก็มีการสร้างสถานีอย่างที่ได้ได้เล่าไปก่อนหน้าแล้วนะครับ ว่าปัจจุบันเราก็มี เก้า สถานีที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ ขึ้นเสาแล้ว แล้วก็มีลูกค้าเนี่ยเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์มาตรวจรับแล้วนะครับ
อืม
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานี เก้า สถานีแรกที่เราดำเนินการไปแล้วนะครับ
ครับ
ส่วน ในใน quarter ที่ สาม และ สี่ เนี่ยที่เราเคย plan แผนงานไว้ว่าเราจะมี หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
ครับ
เราก็ยังคงแผนงานไว้นะครับ ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรถึงแม้ว่าระยะเวลาจะค่อนข้างค่อนข้างจะกระชั้นกระชับ แต่เราก็เชื่อว่าสิ่งที่เรากำลังคุยกับทางลูกค้าอยู่นะครับ
อืม
น่าจะมีความเป็นไปได้ในการที่เราจะ secure order ให้ได้ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ สถานีนะครับ ตอนนี้เราเราขยายฐานลูกค้า
อืม
balance port ของเราก่อนหน้านี้เราก็ตอนแรกเลยเราก็มีทำสัญญาแล้วก็คุยกับลูกค้าเจ้าเดียว ซึ่งเป็นเจ้าที่เป็นเป็นเจ้าใหญ่ของจีนนะครับ ที่จีนถือหุ้นนะครับ แต่ความหมายก็คือเป็น
China Telecom
เป็นเจ้าที่เขาจะต้องสร้างเสาให้ได้แข่งกับสองสองเจ้าแรกอ่าอันนั้นเราก็คือมีฐานลูกค้าเจ้าแรกแล้ว
อืม
บ้านเขาจะคล้ายๆเรานะครับ มีสามเจ้านะครับ เจ้าเจ้าแรกเจ้าเจ้าเจ้านานสุดของเขาเลยชื่อ Globe Telecom เจ้าที่สองชื่อ Smart เจ้าที่สามคือ Dito Dito เนี่ยก็เป็นเจ้าที่จะต้องเร่งสร้างเสาให้ได้สัก ร้อยเอ่อหมื่นสถานีในในสามสิบ
อืม
ปีเนี่ยต้องแข่งมากเราก็ได้ฐานลูกค้าเจ้าแรกมาคือ DITO เจ้าที่สองเนี่ยที่เราคุยไว้แล้วก็ได้รับการ accredited ก็คือได้รับการรับรอง ให้เป็นบริษัทที่ให้บริการด้านเสาแล้วเนี่ย
ครับ
ให้เช่าเสาเนี่ยก็จะเป็น Globe Telecom ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็ผ่านการคุยในเรื่องของ technical เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการเจรจาเรื่อง commercial เรื่องเรื่องข้อมูล รายได้ค่าเช่า
อืม
ซึ่งเชื่อว่าในหนึ่งร้อยสี่สิบสถานีที่เรากำลังจะทำใน สองไตรมาสที่เหลือเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็เหลือเวลาอีกสัก สามสี่เดือนนี้ที่เราน่าจะเร่งในการที่จะสรุปให้ได้ซึ่งเชื่อว่ามันจะ balance port ของลูกค้าสองเจ้านี้ได้นะครับพอหลังจากที่เราได้
อืม
secure order ได้จากลูกค้าสองสองสองรายเนี้ย การก่อสร้างก็จะเริ่มเลยนะครับแล้วก็ระยะเวลาในการ ผลิตเสาเนี่ยเราใช้เสาในประเทศเราที่เราผลิตที่โรงงานของเราอยู่แล้วเพราะเราเป็นผู้ผลิตเองนะครับ
อืม
ในการผลิตใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็การก่อสร้างที่นู่นเนี่ยก็มีระยะเวลาเสียสัก สองสาม เดือน
อืม
รวมแล้วเบ็ดเสร็จเนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณ สี่ห้า เดือนนะครับที่จะทำในเรื่องของ
โอเค
Site Acquisition การเช่าที่ดินการตั้งสถานีแล้วก็ส่งมอบนะครับก็คิดว่าน่าจะน่าจะน่าจะเป็นไปตามแผนนะครับปีนี้
โอเค โอเคยังยืนยันเป้าเดิมที่หนึ่งร้อยสี่สิบต้นภายในสิ้นปีนี้
อืมครับ
ครับก็คือเชื่อว่าถ้าเราได้ลูกค้ามาสองรายก็ยิ่งน่าจะทำให้เราเนี่ยสามารถทำได้ตามแผนนะครับ
อืม โอเคทีนี้การการลงทุนของเราจะเป็นลักษณะของการขึ้นเสาและติดตั้งอุปกรณ์ให้เสร็จสรรพไปในทีเลยถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
อ่าคำถามนี้ดีจริงๆโมเดลธุรกิจเนี่ย เราเนี่ยเป็นเจ้าของสถานีโทรคมนาคม
อืม
อืม
เราสร้างเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นทั้ง site เลยนะครับเป็น site compound เหมือนกันเราสร้าง facility ให้ครบไม่ใช่ว่าเราแค่ไปไปขึ้นเสาขายเสาอย่างเดียวนะครับ
อืม
อืม
เราเนี่ยสร้างสถานีฐานมีรั้วรอบขอบชิดมีระบบ ประตูแม่เหล็กเข้ามีรหัสมีแสงสว่างมีไฟระบบสาธารณูปโภคให้ผู้เช่าเนี่ยเข้าเข้าไปในพื้นที่เพื่อติดตั้งอุปกรณ์ได้นะครับมีไฟฟงไฟฟ้าให้เรียบร้อย
อืมครับ
นะครับ ซึ่งคำถามเมื่อสักครู่เนี่ย เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นโอกาสทางธุรกิจนะครับเนื่องจากว่าเราสร้างสถานีฐานแล้วเรามีลูกค้าแล้วเนี่ย ในฟิลิปปินส์เองเนี่ยเป็นหนึ่งในสิบประเทศที่มีการลงทุนด้าน telecom สูงสุดนะครับ
อืม
เเขาเองเนี่ยแต่ละเจ้าเขาก็ต้องมีการติดตั้งอุปกรณ์ นะครับเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์ แล้วก็มีการดูแลรักษา นะครับซึ่ง service ตรงนี้เรายังไม่ได้อยู่ใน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  projection ด้านการเงินนะครับแต่เป็นธุรกิจที่เราคิดว่าเป็นเป็นโอกาสที่เราจะต่อยอดได้ในในในธุรกิจที่เป็นการให้บริการ
อืม
ก็เป็น contract นะครับ
โอเค
ครับผมครับอ่าอยากจะให้ช่วยอธิบายเรื่องของสัดส่วนรายได้ของ Sky Tower อีกครั้งหนึ่งนะครับว่ามาจากตรงไหนยังไงบ้างครับหนึ่ง สอง สาม สี่ครับ
ครับ
อ่า
ก็สัดส่วนรายได้ของ Sky Tower เนี่ยที่ผ่านมาในในก่อนหน้าเราก็จะเป็นขายโครงการนะครับผลิต
อืม
เสาโทรคมนาคมเสาไฟฟ้าแรงสูงสถานีไฟฟ้าย่อย
ครับ
อืม
ผลิตเสร็จก็ขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะมาจากรายได้ในประเทศนะครับ
อืม
ทีนี้หลังจากนี้ที่เราสามารถที่จะสร้างฐานธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยสัดส่วนรายได้เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากสองทาง
ครับ
ทางหนึ่งก็คือการผลิตแล้วก็จำหน่ายนะครับเป็น core business เรา อีกส่วนหนึ่งที่จะมาจากรายได้ที่เป็นค่าเช่า ในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เนี่ยก็จะเริ่มมีรายได้ที่เป็นค่าเช่ามาจากโครงการที่เราไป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 สร้างเอาไว้ในฟิลิปปินส์นะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีรายได้เข้ามาในช่วงไตรมาสสุดท้าย สัดส่วนรายได้ของปี หกสี่ ที่จะมีจากค่าเช่าหรือหรือโครงการที่ฟิลิปปินส์เนี่ย อาจจะมีไม่เยอะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเริ่มเริ่มดำเนินโครงการ แล้วการรับรู้รายได้เนี่ยเนื่องจากค่าเช่าเนี่ยเวลาเราสร้างเสร็จเราอาจจะได้รับค่าเช่าล่วงหน้ามานะครับปีนึงอะไรก็ว่าไปแต่ว่าในเชิงในเชิงการบันทึกรายได้ค่าเช่าเนี่ยก็จะมีการบันทึกเป็นรายเดือนไปนะครับเพราะฉะนั้นไอการสะท้อนรายรับที่มันจะเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเต็มปีในปีหน้าเนี่ยในช่วง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงเนี่ยมันก็จะมีทยอยรับรู้รายได้จากแต่ละสถานีที่เราสร้างเสร็จเช่นเราสร้างเสร็จห้าสิบสถานีนี้นะครับเราก็เริ่มรับรู้รายได้ค่าเช่าจากห้าสิบสถานีแล้วนะครับ
อืม อืม
หนึ่งร้อยสถานีหนึ่งร้อยสี่สิบสถานีอะไรที่เราสร้างแล้วก็เราเราเราส่งมอบแล้วเรารับรู้ค่าเช่าแล้วเนี่ย ส่วนต่อๆไปที่เราจะได้รับออเดอร์อย่างเช่นปีหน้าเราแผนไว้ประมาณสองร้อยสี่สิบสถานีเนี่ย
อืม
มันก็จะ accumulate มันก็จะมารวมกันกับสถานีที่เราสร้างเสร็จเพราะฉะนั้นรายได้ค่าเช่าเนี่ยมันก็จะเกิดจากทุกๆสถานีที่เรามี มันจะต่างจากการขายนะครับการขายหมายถึงว่าเราขายหนึ่งร้อยสี่สิบสถานีแล้วก็จบ
ฮะ โอเค
ครับ
แล้วถ้าเกิดปีหน้ามีสองร้อยสี่สิบสถานีขายแล้วก็จบนะครับก็เพราะฉะนั้นสัดส่วนรายได้ในปีหน้าเนี่ยน่าจะมีรายได้ที่ค่อนข้างรับรู้แล้วชัดเจนเต็มปีแล้วก็สัดส่วนน่าจะอยู่ประมาณสัก
ฮะ ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้รวมเรานะครับก็ปีหก
อืม
สองพันห้าร้อยสิบหก เอ่อ ตัวเลขน่าจะอยู่ประมาณสักครึ่งนึงครับประมาณครึ่งครึ่งรายได้จากค่าเช่ากับรายได้
ครับ คุณธีรชัยทีนี้การการขยายจำนวนเสาเนี่ยผมว่ามันก็ต้องให้สอดคล้องกับความต้องการนะฮะที่จะใช้จริงในประเทศฟิลิปปินส์คำถามคือปัจจุบันเนี้ยก่อนหน้าที่เขาจะมีเราคือ STOWER เขาใช้เสาที่ไหนกันแล้วมันเพียงพอหรือเปล่า
อ่าครับคำถามดีก็คือแต่ละแต่ละโอเปอเรเตอร์รายหนึ่งรายสองเนี่ยเขาก็
อืม
มีเสาของเขาเองรายละหมื่นต้น
รายละหมื่นต้น
ฟิลิปปินส์เนี่ยมีเสาแค่สองหมื่นต้นเอง นะครับเขามีประชากรหนึ่งร้อยสิบล้านเกือบสองเท่าของเรานะครับ
อืม ฮะ
อืม
แต่เขามีเสาแค่สองหมื่นในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยมีเสาหกหมื่นกว่าต้น
อ๋
อ
นะครับ
อื
ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าประสิทธิภาพความครอบคลุม speed ต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยดีก็เลยเป็นที่มาว่าสองปีก่อนรัฐบาลก็เลยเปิด ว่าให้มีรายสามเข้ามานะครับมันก็เป็นกลยุทธ์ที่จะทำให้การแข่งขันเกิดทำให้บริษัทผู้ให้บริการมือถือเนี่ยเร่งที่จะต้องสร้างเครือข่ายให้ดี
อื ม
มันก็เลยเป็น logic ง่ายๆนะครับถ้ารายที่สามเข้ามาอย่างน้อยเขาจะต้องสร้างให้ได้เท่ากับสองรายแรกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรายสามเข้ามาก็ต้องสร้างให้ได้อย่างน้อย
ครับ
หนึ่งหมื่น สถานี
อืม
นะครับในในขณะเดียวกันความต้องการของประเทศเขาเนี่ยทาง Department of ไอ ซี ที เขาก็ประกาศและเป็นนโยบายว่าเขาจะต้องมีเสาให้ได้อย่างน้อย ห้าหมื่น สถานี
อืม
นะครับอาจจะภายในสามปีห้าปีก็ว่าไปนะครับผมเชื่อว่าการแข่งขันของสามเจ้าเนี่ยจะทำให้แต่ละรายวันนี้เจ้าแรกเจ้าสองที่เคยอยู่เดิมเป็นเป็นเจ้าที่แบบโอ้โหได้กำไรมานานและแล้วก็ไม่ได้พัฒนาจำนวนเสามากนักวันนี้ก็ตื่นตัวแล้วตัวเขาเองก็ต้องเพิ่มเสาจากหมื่นหนึ่งเป็นหมื่นสองหมื่นห้าเขาก็ต้องมีแผนเขามีแผนลงทุนสี่ห้าหมื่นล้านอะไรก็ก็ก็แล้วแต่แต่ละเจ้า
ฮะ อืม ครับ เอ่ออันอันนี้คือเขาเป็นโอเปอเรเตอร์ด้วยหรือเปล่าฮะ
แต่เจ้าสาม
หรือแค่ทำเสาอย่างเดียว
เอ่อตัว operator สมัยก่อนเนี่ยเขาลงทุนสร้างเสาเองเป็นเจ้าของเสาเอง
อ๋อ ก็เหมือนบ้านเรา
แต่หลังจากที่รัฐบาลเขาประกาศนโยบายเขาเรียก Common Tower Policy เนี่ย
ฮะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจแบบที่ทาง
อืม
S Tower หรือ Sky Tower เข้าไปก็คือไปสร้างเป็นเขาเรียกเป็น
อ๋อ
Independent Tower Company
ฮะฮะ
คือเป็นบริษัทที่สร้างเสาเป็นเจ้าของเสาโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทมือถือแล้วก็บริษัทมือถือก็เอาอุปกรณ์พวก device ต่างๆมาติดตั้งบนเสาเราเราก็จ่ายค่าเช่าเราทำสัญญากับเราระยะยาวสิบห้าปียี่สิบห้าปีอย่างนั้นนะครับ
ครับ คุณธีรชัยผมขอสั้นๆหน่อยนะฮะ กระชับนิดหนึ่งคือเอ่อถ้ามองอย่างปีนี้โอเคเป็นไปตามเป้าคือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ่อปีหน้าเราจะขยายให้เป็นสองร้อยสี่สิบเนี่ยเอาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบนี่ก่อนถ้าสำหรับปีหน้าคือบุ๊กรายได้เต็มปีฮะเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่
ครับ เอ่อปีนี้ถ้าเกิดเราสร้างหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับปีหน้าถ้าเราสร้างได้อีกสองร้อยสี่สิบ
ฮะ
cumulative เราเนี่ยจะมีเสาประมาณสามร้อยแปดสิบ
ครับ
สามร้อยแปดสิบสถานีเนี่ยคิดเป็นค่าเช่ารวมแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสามร้อยกว่าล้านบาท
ต่อปี
ใช่ครับต่อปีครับซึ่งซึ่ง
อืม
margin ของรายได้ค่าเช่าจะค่อนข้างดีค่อนข้างสูงนะครับ gross margin มันก็อยู่ประมาณ
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะโครงสร้างรายได้เป็นค่าเช่า
ครับผม
อืม
นะครับก็ก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับอี
ครับ
บิทดา ก็ก็อยู่ที่ประมาณเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
อ่ะครับผมย้อนกลับไปที่ผลประกอบการนะครับเห็นว่าคาดว่าปีนี้อาจจะพลิกกลับมามีกำไรได้นะครับมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับ
นะครับ ก็อย่างที่พวกเราทราบนะครับทางบริษัทเองในช่วง สองสาม ปีก่อนขาดทุนเยอะมากนะครับ
อืม
ครับ
เราก็ได้ปรับโครงสร้างขายธุรกิจ non core อะไรที่ไม่กำไรขาดทุนขายไปหมดนะครับก็จะเห็นได้ว่าอย่างปีนี้เนี่ยเราลดค่าใช้จ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายอย่างนั้นดอกเบี้ยเนี่ยอย่างปีก่อนๆเนี่ยครึ่งปีเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยยี่สิบกว่าล้านนะครับปีนี้แปดเอ่อหกเดือนเหลือแปดล้านบาทอะไรเงี้ยก็
อืม
เราพยายามทำตัวเองให้สลิมที่สุดนะครับในช่วงที่รายได้โครงการของเอ่อรัฐบาลไทยอาจจะขยับไปบ้างจากการเปิดประมูลอะไรแต่ว่าเดี๋ยวมันก็ต้องรอปีหน้าที่จะเข้าเราเองก็ขยายฐานรายได้จากที่อื่นเพราะฉะนั้นเราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้บริษัทเนี่ย หยุดการขาดทุนได้แล้ว แล้วสิ่งที่เรากำลังทำคือสร้างความสามารถในการทำกำไรจากธุรกิจที่หลากหลายมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าผลประกอบการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ได้สะท้อนมานะครับ ก็ ก็คงจะได้มองเห็นแล้วนะครับ ว่ามันน่าจะอยู่ใน ช่วงที่เราเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแล้วก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
ครับผมครับ
เอาละครับ คุณธีรชัยวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณวรพัฒน์ชนะชัยครับ สวัสดีครับ
คุณธีรชัยลีนะบรรจงประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Sky Tower หรือว่าหุ้น STOWER นั่นเอง
ครับ
อ่าคุณธนชัยก็หวังว่าจะตอบคำถามนะฮะ
อืม
ท่านผู้ชมหลายท่านได้